ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า One Piece Game อีกแล้วแหวกอีกแล้ว <laughs> อีกแล้วอะไรอะไรก็ One Piece Game นะวันนี้เราจะมารีวิวผลใหม่นั่นคือผล Venom นะ แล้วก็จะมีผลยางเข้ามาใหม่อีกเนาะเป็นผลเกียวมูเกียวมูจะเข้ามาในอาทิตย์หน้าแล้วก็จะมีเกาะใหม่เนาะซึ่งกูบอกเลยโคตรยากสู้อย่างยากเลยแต่ได้ตังค์ครั้งละ4 ล้านเนาะถ้าเป็นบอส ส่วนถ้าเป็นมอนจะได้ตัวละประมาณ500,000 quest ละ500,000เนาะก็2 ล้านกว่าประมาณ2 ล้าน 5ประมาณนี้เนาะ quest ละ5 4 5 แสนก็ประมาณ2 ล้านกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวผลนี้ก่อนเนาะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยละกันเนาะโอเคไปกันแล้วก็วิ่ง <laughs> ไปเอา quest ก่อนเดี๋ยวแป๊บ โอเคแล้วเนื่องจากเกมนี้เราจะมีมันจะมีแบบเคลือบฮาคิแล้วได้เรียกว่าเคลือบฮาคิแล้วมัน damage แรงขึ้นด้วยเนาะเราจะไม่เคลือบฮาคิก่อนแล้วค่อยมาเคลือบฮาคิที่หลังเนาะแล้วก็จะมีเคลือบขาไฟเพิ่ม damage เข้าไปอีก <laughs> มันดีจริงๆเลยเคลือบขาไฟ damage เพิ่มแรงขึ้นอีกเนาะ โอเควิธีรวบมอนบึ้ม <laughs> 1,500โอเคมันก็จะมารวมกันเนาะโอเค skill แรกVenom Dragon เป็นการปล่อยมังกรออกไป damage 35.3 เนาะ skill cooldown อยู่ที่ 5-6 วิเนาะประมาณนี้สามารถปล่อยได้เรื่อยๆเป็นท่าที่แบบปล่อยมังกรออกไปปิ้วปิ้วออกไปเนาะถือว่าแรงมากเพราะ damage เป็นรัว damage รัวมาก cooldown 5-6 วิไม่นานไม่นานถือว่าไม่นาน เนี่ย damage จริงอยู่ที่ 1,400เนาะตอนนี้เรา stack อยู่ที่300ประมาณ300ใช่ไหม300 stack จริงเท่าไหร่ครับพี่ stack จริง bug เหรอ มาแล้ว300ประมาณ300ใช่ stack จริงเห็นไหม damage จริงอยู่ที่ 1,448 ก็ถือว่าแรงอยู่ถ้าตันนี้ก็น่าจะโกงเลยนะ ต่อไป Venom Blast ขอ Venom Blast นี้มันยิงยากหน่อยก็ต้องยิงจากตรงนี้นะยิงแบบเป็นนี่ damage cooldown มันเร็วมากแต่ว่า damage น้อยใช่ damage อยู่ที่900เนาะแล้วก็มี cri อีก35 damage มัน cooldown เร็วอันนี้ข้อดีประมาณ3วิเลยมั้งเนี่ยโอ้โห ข้อเสียคือระยะมันประชิดไปหน่อยคือแบบเอาถ้าจะไปทำ bug บอสเนี่ยทำยากมาก ถ้าจะยิงโดนบอสเนี่ยสมมติเราล่อบอสมาตรงนี้ใช่ไหมแบบเราอยู่ตรงนี้บอสอยู่ตรงนี้มันจะไม่ได้ โอเคมันแนะเหมาะสำหรับการยิงเล่นมอนมากกว่านะผลนี้ โอเคเดี๋ยวทำ quest ให้เสร็จก่อน บึ้ม บึ้ม เดี๋ยวลองดูกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเนี้ย รอแป๊บ ไปเอาตัวนี่ก่อนตัวมาตราช่วยบันทึกหน่อยบันทึก damage นะ เราจะเอาไอ้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ เซตนี้เอาเซตนี้ดีไหมเอาเซตต่อไปเลยไหมหรือว่าเซตนี้เอาเซตนี้แหละเออเราจะเคลือบฮาคีเข้าไปก่อนแล้วกันนะบึ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังจำ damage เมื่อกี้ไม่ได้เลย จะเคลือบฮาคีซะแล้ว ปิดฮาคีก่อนปิดฮาคีก่อนอ่ะ damage ปกติอันนี้1449เอาอันนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยเอ้ยยังไม่ได้รีวิว skill R ลืมลืมเออแต่เอานี้ก่อน947ใช่ไหม damage ปกติ947กับ Q 1449ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองเคลือบฮาคีดู เนื่องจาก skill นี่มันจะไม่มี damage แล้วอ่ะเคลือบฮาคีนะ damage อยู่ที่2,000 2,000เย่เดี๋ยวนะ skill Q มัน2,000เลย2,400นะเมื่อกี้เย็ดโดเพิ่มมา1,000เลยเหรอ เมื่อกี้กูตาฝาดหรือมันเพิ่มมา1,000เลยวะ โอเค เอามอนก่อนเนาะ ต้องเอาเป็น quest มอนเพราะว่ามอนมันดับไอ้นี่อย่างเดียว มันได้แค่มอนอ่ะเออ ประมาณ2,000กว่าเลยเมื่อกี้ฮึบบึ้ม รอมาอีกทีนะ ขอดูอีกทีเพื่อให้แน่ใจ2049 2000 2409อ่ะ2409บันทึกไว้ก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอานี้ก่อน อ่ะ skill E บึ้ม ไม่โดน รอแป๊บ cooldown มันเร็ว cooldown มันเร็ว บึ้ม1,700 0 1704จุดอีกนิดหน่อย ช่างมัน กับ skill Q damage อยู่ที่2,400หรือ2,500เนี่ยแหละ โอ้โห damage มันแรงมาก โอเค อันนี้บวกแค่ไอ้นี่นะฮาคีนะ ต่อไปบวกBlack Red เข้าไปด้วย เพิ่ม damage อีกคูณ2 damage อยู่ที่2,600 skill Q อยู่ที่2,600 skill E เมื่อกี้มองไม่ทันรอแป๊บหืมขออีกทีชัดๆ ต้องลงไปสู้ ไม่ได้ลงไปมองไม่เห็นอีกใช่ไหมไม่ใช่ใช่ลงไม่ได้ต้องมองมองอย่างรวดเร็ว1,800โอ้โห ประมาณ1,800เท่าไหร่อ่ะ1884นะ1884ประมาณนี้เนาะเรากะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า damage มันรัวเกินอ่ะ1884 1885ประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ประมาณ skill Q 2,600มันเพิ่ม damage เยอะมากนะเนี่ย ถ้านับตั้งแต่ตอนแรกนะ อันนี้เคลือบฮาคีแล้วก็เคลือบขาไฟ2 damage ตอนที่ยังไม่ได้เพิ่มอะไรเลยอยู่ที่94 947เนาะ skill E ส่วน skill Q อยู่ที่1449เคลือบฮาคิอยู่ที่skill Q อยู่ที่2,400 skill E อยู่ที่1,704เพิ่มขาไฟพันแปดไอ skill Q อยู่ที่2,600 skill E อยู่ที่1884ถือว่าแรงมาก เออเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่วะเกือบเกือบ900 damage 900 damage ใช่ โอเค ต่อไปเนื่องจากมันยังมีร่าง awake อยู่ อันนี้เหมือนจะ skill R จะมี damage ไหมไม่แน่ใจว่ะ ไม่มีเนาะมันเป็นการเคลื่อนที่อย่างเดียว skill R จะไม่มี damage ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าอ๋อลองหน่อยลองแบบพุ่งทะยานเข้าไปหา ไม่ได้เนาะไม่ได้แสดงว่าไม่น่ามี damage หรอกมั้ง ไม่น่ามี damage โอเค เดี๋ยวปิดขาไฟก่อน แล้วก็ปิดฮาคิไปก่อนเนาะโอเคปิดฮาคิเนาะปิดแล้ว ต่อไปมาดูการ Awakening Venom Demon ปิ้งกลายร่างเป็นตัวแดง ขีดแป๊บนึงขีดก่อน ต้องขีดก่อนตอนไอ้นี่ skill อันนี้ยังไม่ได้เคลือบอะไรนะ skill Q ล่างสีแดง skill Q อยู่ที่ 1,508 Q 1,508 skill E อยู่ที่ มองไม่ทันอีกแล้วไอ E เนี่ยมึงมองไม่ทันตลอดเลย200กว่ามั้ง200ไหมไม่ใช่200ดิมันต้อง damage เยอะกว่า200ดิ1,100ใช่1,100 damage พันเท่าไหร่ขอดูอีกทีขอดูอีกทีให้แน่ใจ1,032โอเคE ไอ Q อยู่ที่ 1,580 อันนี้ยังไม่ได้เคลือบอะไรนะครับผม เคลือบแค่ร่างแดงเดียวนะ เดี๋ยวไปเอา quest ก่อน อันนี้แบบคำนวณ damage อย่างแน่วแน่เลยแน่วแน่ไอ้เหี้ยเอาง่ายๆคือ skill แค่ skill แบบไอเนี่ย skill Q ของร่างเปิดทั้ง awake ไอขาไฟแบบไม่ต้องเคลือบไอ้ร่างนี้นะ แค่ Q แม่งก็พากูตายห่าแล้วอะ damage ต้อง2,600เนี่ย โอเคมา อันนี้1,580เนาะเคลือบ Venom damage เพิ่มมานิดหน่อยจากร่างอันนี้ โอเคอ๋อตกตกตกอย่าตกนะ อย่าตกนะ โอเค มา ต่อไปเคลือบฮาคิก่อนเนาะอ้าว เอ้าสรุป เคลือบแล้วมัน slow จังวะ เออ นี่เคลือบแล้วเนาะ ต่อไป skill อะไรก่อน Q เอ้ย E ก่อน E ก่อนดีกว่า E ก่อน 1,791โอเค อุ้ย เพิ่มมาแรงมากนะ 1,791ต่อไป Q 2,460เพิ่มจากอันแรกไม่มาก เพิ่มอันแรกไม่มากเนาะ ถ้าแบบตอนมีเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ เพิ่มมา60เองอ่ะ เออ เพิ่มมา60นิดนิด1,791คิดถูก โอเค ต่อไปเคลือบขาไฟ เหมือนจะ lag ๆนิดนึงไหมเออ lag ๆโอเค เคลือบขาไฟนะครับผม skill มายังกดสิ มัน slow อ่ะ ซื้อมัน slow หรือเน็ตกูกาก E 1,992เออ แต่ slow แบบนี้มันก็ทำให้มอง damage ง่ายดิ1,992เนาะ แล้วก็มีคีย์อีกนิดหน่อย เราจะไม่นับที่ cri นะครับผม เราจะนับที่ damage หลักๆเลย Q 2,794 อันนี้คือเคลือบทั้งหมดแล้วนะ โอเค สรุปได้ว่า ร่างเวนอมเนี่ยจะเพิ่ม damage มาทั้งหมดหลักร้อยเนาะเป็น ตอนมันเชิงหลักร้อยไหมเกือบ200ถ้าแบบเคลือบทุกอย่างแล้วร่างปกติที่ไม่ใช่สีแดง damage ที่ 1,800 กว่าประมาณ 1,900 ส่วนร่างเคลือบสีแดงจะ damage ประมาณเกือบ 2,000 เลยก็คือ 1,992 เนาะ ประมาณนี้ โอเค skill skill Q damage อยู่ damage ร่างปกติดับเคลือบทุกอย่าง 2,600 ร่างสีแดงเคลือบทุกอย่าง 2,794 ประมาณ 2,800 เพิ่มมา 200เกือบ200ถือว่าดีถือว่าดี ผลแบบฟาร์มน่าจะฟาร์มดีอยู่ skill มันก็แบบ cooldown เร็วด้วยดูดิ เนี่ย ว่าล่นล่อง <laughs> อยู่ๆตกอยู่ๆตก ไอ้ skill ไอ้นี่ไอ้ skill ไอ้นี่จะไม่ขอพูดแล้วกันนะเพราะมันเหมือนได้แค่บินอย่างเดียวเนาะ เนี่ยเห็นไหมจะได้แค่ฟิวไปเที่ยว <laughs> มันได้แค่ไปเที่ยวเอาไว้หนีศัตรูเอาไว้หนีศัตรูอย่างเดียว แนะนำไอ้ skill AR เนี่ยเอาไว้หนีศัตรูมากกว่าไหมเพราะว่ามันดูทำอะไรไม่ได้นะ เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลย damage ไม่มี <laughs> damage ไม่มี ชีวิตมึงน่าเศร้ามาก damage ไม่มี แต่ถามว่าให้สู้กับบอสด้วยใช้ผลนี้ไหมไม่ควรไม่ควร มันมี cri อีกอะตีประมาณ 3-4 พันได้เลยนะไอ้เหี้ย แนะนำว่าไม่ควรใส่กับบอสนะไอ้หนวดขาวถ้าใช้ bug มันจะไม่ได้เพราะว่ามันจะได้แค่ skill Q ซึ่งมันจะทำให้เรียกว่าไงอะ คือ skill มันได้แค่ skill เดียวถ้าเทียบกับฟีนิกซ์คือเปิดแบบเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะบินไปกูขี้เกียจกดกระโดด ไม่กระโดดกระโดดก็ได้ไอสัตว์ สมมติเราล่อหนวดขาวมาใช่ไหม กดล่อกูล่อเลยดีกว่า ล่อเลยมาล่อมันเลยมากูขี้เกียจละ ล่อมันมาปุ๊บ ถ้าเทียบกับฟีนิกซ์นะฟีนิกซ์จะใช้ได้3 skill แต่ว่าอันนี้มันก็มีแค่4 skill อะเนาะฟีนิกซ์มันมีตั้งกี่ skill วะนั่นอะ มันมี4 skill เหมือนกันแต่ว่า skill มันมีไปมันมี damage 3 skill อันนี้มันมีแค่2แล้วแบบพอล่อมาใช่ไหม เดี๋ยวกด skill กดกระโดดปิ้ว แล้วก็ปิ้วอีกหนึ่งที ไม่ได้ไม่โดนอีกเนี่ยมันจะมีแค่ตอน damage แค่ตอนล่อ damage มันได้แค่ตอนล่อ ไม่แน่ใจว่าไอ้มันเพิ่ม damage ขาหรือเปล่าขาไฟเปล่านะไอ้ร่างแดง เนี่ยแล้วคือ skill E มันจะไร้ประโยชน์ตรงนี้แบบเพราะว่ามันไม่สามารถยิงแบบ ยิงให้มันไปโดนมอนได้ไปมอนมันอยู่ด้านล่างไง เนี่ยเราก็ยิงได้แค่ตรงนี้ เห็นไหม ยิงได้แค่ skill Q ก็ใช้ได้แค่ skill Q เนาะ ก็รวมๆท่านมี3ดาบแล้วก็จะใช้ได้สูงสุดแค่3 skill คือ E ของ Black Leg F ของ Hydra แล้วก็เอ้ย4 skill ดิ F Hydra ดาบไอของ3ดาบก็มี F Hydra แล้วก็1,800 เอ้ย1,080 ปอนด์ Phoenix อันนี้โอกาสโดนยากหน่อย ไอ1080เนี่ย แล้วก็คิวของ Venom Dragon ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าไอ Venom เนี่ยมันเพิ่ม damage ให้ไอลูกเตะหรือว่าเพิ่มให้ดาบเนี่ยมันจะโกงมากนะ เพราะว่าลูกเตะกับหมัดไอลูกเตะกับดาบแล้วก็โหดกันอยู่แล้วนะบางคนอ่ะบางคนแม่งก็ลูกเตะกับหมัดตันแล้วอ่ะ เนี่ย แล้วกูก็แหลกอ่ะมันก็ทำให้ยากขึ้นในการสู้อ่ะ ปึ้ง เนาะก็ประมาณนี้เนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูกด Venom มึงพุ่งไอ้เหี้ยบักแดกแบกแดกแอ <laughs> บักแดกไอสัตว์กูกด Venom ฟุตแม่งไปโดนแบ็คเล็กไอชิบหาย What the fuck บักแดกแบบ 100% ครับผมมุง เคลือบอันนี้เคลือบขาไฟเคลือบฮาคิ ฮาคิขาไฟขาไฟขาไฟสิ ขาไฟ เบิ้ม ปิ้ว เนี่ยประมาณนี้เนาะก็ฆ่าบอสยากแนะนำอย่าใช้ฆ่าบอสแนะนำถ้าจะใช้คือฟาร์มมอนจะดีกว่า ฟาร์มมอนจะคุ้มกว่าเนาะ นะแล้วมันจะฟาร์มเพราะมันฟาร์มบอสยากมากตัวนี้ ผลนี้มันแบบถ้าแบบแนะนำนะ PVP ดีPVP ดีเพราะใช้ skill R ไว้หลบหนีได้ skill Venom Transport ไว้หลบหนี ดีถือว่าดี damage มันก็แรงอยู่แล้วอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ ขอตัวลาไปก่อนนะใครจะให้รีวิวอะไรก็บอกกูด้วยนะหรือจะให้รหัสมารีวิวก็ได้นะเพราะบาง item กูก็ไม่มีในเกมนี้นะเช่น ทุกอย่าง ทุกอย่างกูไม่มีเลยเฮียนอกจาก3ดาบก็ไม่มีเลยดาบบีเซนโตก็ไม่มีไอคาบูชาของไออุซบกูก็ไม่มี <laughs> บอกกระบองเอเนลก็ไม่มี ผลใหม่มีอย่างเดียวครับขอบคุณครับโอเคไปละ XD เขียมุ้ย